อูสืออี คุณจะคบกับผมได้ไหม
ตกลง
ตกลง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 เลย
ตกลง
ตกลงตกลง
ตกลงเลยลงมาเดี๋ยวนี้นะนี่ลงมา
ตกลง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 
ตกลง
เมื่อสักครู่เหตุการณ์อาจจะเร็วเกินไป คุณอูซืออีอาจได้ยินคำถามของคุณผู้ชายคนนี้ไม่ถนัด เอาแบบนี้ไหมครับคุณผู้ชายคุณช่วยถามเธออีกสักรอบให้พวกเราได้ฟังกันชัดๆไปเลยดีไหม
โอ้ยดีค่ะดีดี
ดีครับดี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 
เมื่อก่อนเนี่ย ผมทำอะไรหลายอย่าง และยังพูดมากคงคิดว่าผมเป็นคนไม่น่าเชื่อถือคิดว่าผมชอบล้อเล่น แต่ที่ผมพูดในวันนี้เนี่ย ผมจริงจังมาก มากถึงมากที่สุด ผมคิดว่านี่อาจจะเป็น คำพูดที่จริงจังที่สุดในชีวิตของผมแล้ว ผมหวังว่าในวันข้างหน้าทุกช่วงเวลา ที่สดใสและช่วงเวลาที่มืดมนในชีวิตของคุณจะมีผมอยู่เคียงข้าง และยังหวังว่า อนาคตของผมทุกช่วงเวลาจะมีคุณอยู่ด้วย ที่จริงแล้ว คุณคือคน ที่สอนให้ผม รู้จักกับคำว่ารักอย่างแท้จริง และเรื่องอื่นอีกมากมาย การได้พบคุณคือความโชคดีที่สุดของผม ผมโชคดีที่ได้พบคุณ แล้วคุณจะยอมคบกับผมไหม
คบเลย
คบเลยคบเลยคบ
กันเลยคบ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 กันเลย